ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวเด้อข้าวสวย ข้าวสวยแต่ว่าข้าวใบ โอ้ยมันยังงอนี่ไหมโอ้พระเอกไหม ว้าวมันจะแสบแมว ปิ้งปลากดด้วยครับ ปิ้งปลากด แล้วก็ ยังไงเว้ยตำ
ปลาน้ำซี่ครับปลาน้ำซี่
ตำหมู กันนะ
ปลาน้ำซี่ครับปลาน้ำซี่
อืมอร่อย
ปิ้งปลากดครับปลาน้ำซี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ไข่ก็มีอ่ะไข่กัน
อืม
นี่พอ
รสรสเติมตำมันก็แซ่บครับเดี๋ยว
นี่ลวกผัก
อืม
แล้วก็เสร็จ เนี่ยไข่ครับผม
ลวกไข่
แซ่บก็ร้านค้าครับผม
เอามาครับจับป่ะ
แซ่บครับ
ลวกไข่เลย
เป็นน้ำปลาร้าบอกว่า
อืม
มันเป็นน้ำข้นตำ
มันก็ต่ำ
เอาเรื่องก็จะว่าเอาน้ำปลาร้าไปตำมันจะว่า
อืม แม่กว่า อืม วันนี้มาจะไปสื่อพวกม่วงก็ไปไงมันไม่ปลูกไม่ตก น้ำจีตรวจบัวหน้าหมดละ คือเขากินมาเยอะเติมไม่เยอะของ
อันนี้อันนี้บีจุด้วยครับบีจุบ่มันบ่มันซอยจุอันนี้บีจุ อืม
บ่ได้ขายกับบ้านผ่าม บ้านผ่ามตะบ้านครับเลื่อนหมดเลยที่
แซ่บสุดยอดนะครับ
บวบ รวบบวบ จับละ จับละ เมื่อบ้านตัวครับเมื่อมาสองคืนเหรอ แม่กระถิน เจ้าเขามันก็มา หน้าปังพ่อใหญ่เพิ่น ไข่พอไข่
นี่เหรอ
ไข่ จะไข่ไหม ไข่ไหมเนี่ย
อันนี้พักขานะครับเด้อ พักขา
ไข่ยังบ่ขาคนบ่
พักขา พักขาสะอมครับพักขาสะอม
บ้านเฮาเอิ้นแบ่งบ่ขาบ่
เอิ้นพักขาครับ
คนไทยเด้
คนไทยเอิ้นพักสะอมครับ อันนี้คุยพักสะอมนะครับนี่ ส้มตำ อืม หอมดีครับเลยครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไปหน่อย ว้า
เด้อพี่น้องเลยบ่ได้ไปร้องไปร่ำเดือนนี้ค่าโควิด มากินข้าวน้ำกันกับส้มตำ ปลาเผาปลาย่างครับ
เดี๋ยววันนี้มาอยู่ภาพยังไงไปไต่กบบ่ดอกมันขึ้นฝนตกด้วยครับละเอียด ตกแห้งนึง กบมองขับขับทงอยู่ มองไปไปไกลมันตกเหลือก
กบเขาจะมีปัดยุ่งเหรอ
ครับ
ไม่ไฟมาขึ้น
กบอาจารย์จะมี
ไม่ไฟไฟร่องอยู่
อืม
กบอาจารย์จะมีเด้อ
ลาครบไปไหนปะ
มันอยู่ มันอยู่จับรี
กบตัวนี้
เมียน
ตัวนี้ก็ลากกบบ่
ฝรั่งกบ
อืมลาเห็นตัวใหญ่บ่
ตั้งกินยังนี่เอากินในทันดู
ตัวใหญ่
เอาลากินยัง
ส้มเลย โอ้
เออ
โอ้โห
เอาเขาดียังเขา
กินยังล่ะ
เอาเขาดีมันอยู่เสียงเขาดี
<laughs> ไม่ยังหมด
กินขนมจีนนี่กินข้าวปุ้น อันนี้ว่ามันสะอมนะครับนี่อันนี้กระถินครับนี่ ยอดกระถินครับ อืม ผักต้นไส้จุครับ
เรื่องบนนั้นนะบ่เนาะมันได้จุ
ทักทายพี่น้องนะบ่อยหายไปหลายคลิปเลยไปใส่มาบอกพี่น้องคนนะ
ป้ายนำเขาเรื่อง ว่า มันหายไปไหนครับมันประเทศอยู่บ้านนี่นะครับ มันหยาบถ้าโควิด ต้องสองสามมือไป ที่หาไปงานอาจารย์นุ่มผู้ไทย เราเสียทรงจากการเราอยู่ส่วนน้อย ว่าวันนี้ก็สิเมื่อก็ยันแจงกันเพิงสู้กินนี่หรอก นี่เรื่องของไข่นี่ บนไข่มันนะครับไข่ปลากด อ้าวมีปลากดกับพวกเนี่ย กินเขาได้ไปน้องอยู่อยู่หม่องทุกวัน อยู่ยังเนี่ยครับมันจะขายมันผักมืออื่นเหรอ
มีแต่ไข่ครับ
อันนี้พ่อเมฆมันเงี้ยเลยครับบาง นี่บวบ อืม ครับผมบอกครับผมบอก
ก็ว่าท่านได้เยิ้มเต็มปากแซ่บครับ
เขาใส่น้ำมันหากินตะไคร่เนาะไข่หลายแต่ว่า มันไข่แต่ปากกดง่าม แล้วก็มาตะบันดองการศิลป์บันดอนสนวนปะนะ พี่น้องพี่น้องรู้สมองสบอนแบบ
ตำบักหุ่งหัวเหลียงพี่น้องเอ้ยแซ่บคักยัง อืม
ฝนมันทำมีใครย่ำอยู่แต่บ่ เนาะ
มันก็เริ่มแล้วฝนตกมาก็เริ่มไข่ทั้งกบทั้งปลา
เนี่ย อืมกลับเลย โอ้ครับ เอาอะไรครับ
เรียกไป
นี่นะคือทำบ่คงเริ่มด้วยครับ เริ่มต่ำมันแข็งหน่อย เออไปหน่อย อ๋อ บวกหน่อยนะครับบวกบวกหน่อย หวานเลย
กินข้ามได้ก็แซ่บครับนั่นครับโอ้ยสุดยอดเลย
อยากจะปลา ยังเอาบางยัง โอ้ย มันเผ็ดหลายนะครับเผ็ดผู้เดียว ตำบักหุ่งกันเผ็ดกับมันแซ่บละ อืมตอนนี้ แซ่บหลาย ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเป็นเขากันตอนนั้น
แต่อมนี่ก็สุดยอดเลย
ลองไปหน่อยวะ
ครับ
ลองไป
สุดยอดแล้วครับเดี๋ยวตะตัง <laughs>
น้ำแซ่บเนาะ มันลวกก็เหม็นมันกินเหม็นแน่
อืม
เอาลวกมันเม็ดอุ่นลวกมันก็เหม็นมัน แต่ว่าของแซ่บอีสานเฮา
อย่างก็ทำไมโอ้ยสุดยอด
มันอยู่มัน หอม แต่มันลวกเสียไฟมันเหม็นเนาะ โอ้ มันยังไม่ธรรมดาเลยครับลวกเส้นนี่แบบนี้เอาบักลาหน่อยน้ำหน่อยครับ บาย
พี่ตังสวัสดีครับเรียง
นี่ครับ
ตังสวัสดีครับหน่อยลูก
นี่ครับยังลูก
โอ้บอกยากนะ
มีตัวไข่มั้ง อ่าปากสูง ว้าวแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ต้องกดบ้านเขาเหมือนเนี่ยครับ
ตัวนี้มันปลากดนะครับนี่
ไปยังบ่
ปลาไข่ครับ <laughs>
พูดเดี๋ยวใคร อืม อย่าลืม ของดีเลยกระดาษมันธรรมดาเลย ดอกแป้งดอกบวบ
มีจัดบ่เนาะ
เบ็ดเบิดบ่ดอก คุณนายศาสตร์เนี่ยคุณ
ยัง ไม่ได้บ่
ครับท่านเป็นว่า
มีจัดบ่
มึงใหม่มือเด้อใหม่มือเด้อ โอ้ย
เอาพี่พอชาติไทยเอาพี่
มาเราเราหายว่าสมัยมือเร็ว
บ่แม่นอันนี้คุณนี่แต่กาเห็นไหม
ไปกินเนี่ยเนี่ยมึงค่าเอิกซักค่าเอิกใหม่
อืม
ว่างดี
อันนั้นเขาพี่ออยดิลูก
ต้องสาบต้องโทษ
แม่
เขาพี่ตังอยู่นู่น
ข้าวอยู่
นี่ตะกร้าพ่อไหมตะกร้าสีชมพูเอาไปอีกก้อนนั่น
หูฟังกับเปียง
แม่น ว่างดี ไป ไป เอามาตบตูดจะคำเนี่ย ของดีแหละ เออ อืมมันดีหรอก ใช่เพชร ว้าวเอามาเอามาครับมาเนี่ยเนาะ เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวครับทั้งมิมด้วยครับ
สาม สามหั่งกัน
มิมมิม ปอด
สามหั่งแล้วครับ
ทั้งมิมด้วยครับเนี่ย เอามาจากการตัดสินดูเขามาครับเมื่ออื่นบ่อื่นบ่อย่างบาเพิ่น บาทองบ่มีหรอก
โอ้ยสุดๆเลย
โอ้ยที่เขาแล้วก็สิเดี๋ยวเสียมือคำอยู่แล้ว อืม ว่าเราตอนไปจัดหลงครับคนมาจะส่ง สการนมโมไทยมันไม่เขาน้องก็ได้ให้เพิ่น นี่บ่ได้ส่งเราตีก็บ่ใหญ่สองคนน่ะเพิ่นล่ะ อันนี้ไปลองเอาซ่อนหัวน้ำหัวนี่เนาะ เออ บ้านเฮาบ่มีหรอกครับหากินยากมันต้องอยู่การละกินหมดละ
เดี๋ยวบอกเฮ็ดให้เอาไปหันละ
ไหมมือได้ละ มึงไหมมือได้
โทรศัพท์ใครล่ะ
ใจมาพอดูสิ
ง้อก็รอ เมียกันสินนะครับห้องกันมามุ้ยงูบ้านเนี่ย
มึงเลยมึงเลย
เดี๋ยวพอพอท้ายกล้องอยู่ลูก เดี๋ยวไปเบิร์ดตัวนี้ไม่ใช่แบตก็เนาะ
เออ
เป็นไงบ่
เฮ็ด แซ่บ
จะเห็ดลูกว่าเห็ด
เตี๋ยเตี๋ยเตี๋ยไปไง
ดัง
รับโทรศัพท์เด้อนี่อยู่เทงของไผ อันละไพ่บ่ ตัดแล้ว
เขาบอกว่านะ แข้งกับปอก
อยู่เดี๋ยวนี่โหลดอยู่ รอก่อน
อ๋อ ถือไว้เนี่ยพอ เป็นตัวเจ้าละฝากไปนอกนะ ห้าคุยอยู่
ครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากไว้ด้วยคลิปนี้ด้วยครับ กินปลา ย่างกับส้มตำ กับลังมิมห้างมิมห้างมิมครับว่ามันลังมิม <laughs> สุดยอดแซ่บครับ ขอฝากพี่น้องไว้กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับ
โควิด
ครับสวัสดีครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่ากันละ
โควิดพ่อต้องจังบอกกันเด้อ
<laughs>
ขอบคุณหลายวันนี้คร
ครับสัวัสดีครับ
บ